กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะ <coughs> นะครับ วันนี้เป็น EP ที่1นะครับนะ วันนี้เป็น EP ที่1ฝากช่อง ปิยะอมตะพระบ้านด้วยนะครับนะฝากรบกวนฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะพี่นะ เป็น EP ที่1เลยนะครับนะนี่ <coughs> อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อเลยนะครับนะ เป็นช่องทางการติดต่อนะครับ ด้านบนจะเป็นสแกน QR code นะครับนะ สามารถสแกนไลน์และทักมาสอบถาม หรือขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับนะครับ <coughs> ส่วนพี่ท่านใดนะครับไม่ได้เล่นไลน์นะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0821594720 นะครับนะครับ ฝากรบกวนนะครับนะ เป็น EP ที่1นะครับนะนี่ และยังสามารถแอด ID Line นะครับ ยังสามารถแอดเป็น ID Line ได้ด้วยนะครับนะ PPOO35 นะครับนะนี่นะครับ นี่และขอฝากรบกวนพี่ๆทุกท่านนะครับนะ นี่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับนะ อันนี้เป็นช่องใหม่เลยนะครับนะ เป็นช่องใหม่เลยนะครับนะ เป็น EP ที่1นะครับนะ และกดติดตามแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ อย่าลืมกดไลค์กด แชร์ให้ด้วยนะครับนะ วันนี้นะครับนี่เป็นรายการองค์ละ100 บาทนะครับนะ เป็นรายการองค์ละ100 บาททุกรายการนะครับนะ มีค่าจัดส่ง50 บาทนะครับ มีบวกค่าจัดส่ง50 บาทนะครับนะครับ ส่วนช่องทางการชำระเงินนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะครับนะ มา วันนี้นะครับเป็น EP ที่1เลยนะครับนะ เราก็เดี๋ยวเรามาเริ่มชมพระกันได้เลยนะครับนี่ รายการที่1นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับนี่ นะครับเป็นพระสมเด็จเก่าๆแบบนี้นะครับ รายการนี้100 บาทนะครับ รายการที่1นะครับ ต่อไปรายการที่2นะครับ นี่องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับ มาแบ่งปันให้พี่ได้ชมได้เช่าหากันนะครับนี่ รายการนี้100 บาทนะครับ เป็นรายการที่2นะครับ ต่อไปรายการที่3นะครับ
ว่า
เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ รายการนี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแบบนี้นะครับ รายการนี้
ซอยอะไร
100 บาทนะครับ เป็นรายการที่3นะครับ ต่อไปรายการที่4นะครับ นี่ องค์นี้เป็นพระสมเด็จจิตรลดานะครับนะมีปิดทองไว้ด้วยนะครับนี่ รายการนี้100 บาทนะครับเป็นรายการที่4นะครับ ต่อไปรายการที่5นะครับ เป็น เหรียญหล่อจอบหลวงพ่อไปนะครับรายการนี้เป็นเหรียญหล่อจอบหลวงพ่อไปนะครับนะ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่5นะครับ ต่อไปรายการที่6นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรบนนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่6นะครับ ต่อไปรายการที่7นะครับ นี่อันนี้นะครับเป็นพระเหรียญพระเจ้าตากสินนะครับนะนี่รายการนี้100 บาทนะครับเป็นรายการที่7นะครับ ต่อไปรายการที่8นะครับ อันนี้นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทานะครับวัดพระเนียงแตกรุ่นแรกนะครับนี่ รายการนี้100 บาทนะครับเป็นรายการที่8นะครับ ต่อไปรายการที่9นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระขุนแผนนะครับเป็นพระขุนแผนเนื้อดินนะครับเก่าๆแบบนี้นะครับ รายการนี้100 บาทนะครับเป็นรายการที่9นะครับ ต่อไปรายการที่10นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่น2นะครับนี่ รายการนี้100 บาทนะครับเป็นรายการที่10นะครับ ต่อไปรายการที่11นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผง คุกลักนะครับนะเป็นพระเนื้อผงคุกลัก หลังแบบหลวงพ่อแก้วนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่11นะครับ ต่อไปรายการที่12นะครับ นี่อันนี้นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับรายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะครับนี่ รายการนี้100 บาทนะครับเป็นรายการที่12นะครับ ต่อไปรายการที่13นะครับ อันนี้นะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเป็นเหรียญฉลุนะครับลงยาด้วยนะครับนะนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่13นะครับ ต่อไปรายการที่14นะครับ นี่นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงจุ่มลักเก่าๆนะครับรายการนี้นะครับนี่100 บาทนะครับเป็นรายการที่14นะครับ ต่อไปรายการที่15นะครับ เป็นพระเหรียญนะครับหลวงพ่อกวยนะครับนะนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับรายการที่15นะครับ ต่อไปรายการที่16นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นพระเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับนะ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่16นะครับ ต่อไปรายการที่17นะครับ นี่อันนี้เป็นพระจอบใหญ่นะครับรายการนี้เป็นเหรียญหล่อจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับนี่ รายการนี้100 บาทนะครับเป็นรายการที่17นะครับ ต่อไปรายการที่18นะครับ นี่อันนี้นะครับเป็นเหรียญหล่อจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับรายการนี้เป็นเหรียญหล่อจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่18นะครับ ต่อไปรายการที่19นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะครับนะเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่19นะครับ ต่อไปรายการที่20นะครับนะ เป็น พระเนื้อดินหลวงพ่อปราณนะครับนะอันนี้เป็นพิมพ์ไก่นะครับเป็นพิมพ์ไก่นะครับหาง ไก่5เส้นนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับ รายการที่20นะครับ ต่อไปรายการที่21นะครับนี่ องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับรายการนี้เป็นพระสมเด็จเก่าๆแบบนี้นะครับ รายการนี้100 บาทนะครับเป็นรายการที่21นะครับ ต่อไปรายการที่22นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเป็นเหรียญห้าเหลี่ยมนะครับหลวงปู่ทวดนะ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่22นะครับ ต่อไปรายการที่23นะครับ นี่องค์นี้เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่23นะครับ ต่อไปรายการที่24นะครับ นี่อันนี้นะครับเป็นพระเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ2482นะครับนี่ รายการนี้100 บาทนะครับรายการที่24นะครับ ต่อไปรายการที่25นะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่25นะครับ ต่อไปรายการที่26นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะครับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะ รุ่นแรกนะครับรายการนี้100 บาทนะครับเป็นรายการที่26นะครับ ต่อไปรายการที่27นะครับ นี่อันนี้นะครับเป็น ท่านอาจารย์เอี่ยมนะครับนะเป็นท่านอาจารย์เอี่ยมนะครับนี่เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่านะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่27นะครับ นะพี่ๆท่านใดนะครับนะดูไม่ทันหรืออยากชมรูปเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับนี่ตามช่องทาง ที่ขึ้นไว้ให้แบบนี้นะครับด้านบนนะครับนะจะเป็นสแกน QR code Line นะครับสามารถสแกน Line และทักมาขอรูปเพิ่มเติมหรือสอบถามกันได้ทาง Line นะครับส่วนพี่ท่านใดไม่ได้เล่น Line นะครับนะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทร 0821594720 นะครับนะครับโทรเข้ามาสอบถามก็บอกหมายเลข EP ด้วยนะครับนะเป็น EP ที่เท่าไหร่นะครับพระรายการที่เท่าไหร่นะครับนะเพื่อจะได้สะดวกง่ายกับการ พูดคุยนะครับหรือหากันนะครับเข้าใจกันง่ายๆนะครับนะ และ สามารถ แอด ID Line ได้ด้วยนะครับนะเป็นช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งช่องทางนะแอด ID Line นะครับ PPOO35 นะครับนะสามารถแอดเข้ามาได้เลยนะครับ ID Line ตามนี้นะ และก็ขอฝากรบกวนนะครับนะพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับนะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับนะ นี่นะครับฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับนะ นี่เป็น EP ที่1เลยนะครับนะนี่ นะครับกดติดตามกดกระดิ่งเสร็จอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับนะนี่ นะครับส่วนพี่ท่านใดที่กดแล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับนะนี่ นะครับนะเป็นพระรายการองค์ละ100 บาทนะครับพระรายการองค์ละ100 บาททุกรายการนะครับนะ มีค่าจัดส่ง50 บาทนะครับมีค่าจัดส่ง50 บาทนะพี่นะเป็น กี่รายการค่าจัดส่งเพียง50 บาทเท่านั้นนะครับนะ มาต่อไปนะครับ รายการที่28นะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตซูมนะครับ รายการที่28นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่28นะครับ ต่อไปรายการที่29นะครับ องค์นี้เป็น พระสมเด็จวัดเกตชโยนะครับเป็นพิมพ์7ชั้นนะครับ รายการนี้100 บาทนะครับรายการที่29นะครับ ต่อไปรายการที่30นะครับ อันนี้นะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่ศรีรุ่นหนึ่งนะครับเป็นเหรียญมหาลาภนะครับนะรายการนี้นะครับ100 บาทนะครับรายการที่30นะครับ ต่อไปรายการที่31นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหน้าเสือนะครับหลวงพ่อน้อยนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่31นะครับ ต่อไปรายการที่32นะครับ อันนี้นะครับเป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะครับนะเป็น พระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อชินนะครับนี่ รายการนี้100 บาทนะครับเป็นรายการที่32นะครับ
ครับผม ฮัลโหล
ต่อไปรายการที่33นะครับ อันนี้นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะครับนะรายการนี้เป็น พระหล่อโบราณเก่านะครับนะ นี่รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่33นะครับ ต่อไปรายการที่34นะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณนะครับรายการนี้เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับเป็น
ครับ
พิมพ์ขี้ตานะครับเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับนี่
ว่าไงครับ
รายการนี้100 บาทนะครับเป็นรายการที่34นะ
ใช่ครับ
ต่อไปรายการที่35นะครับ องค์นี้เป็นพระรูปหล่อโบราณเนื้อหาเก่าไม่ทราบที่นะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่35นะครับ ต่อไปรายการที่36นะครับ นี่อันนี้นะครับเป็นพระเหรียญเก่านะครับพระครูวิ ทูล ธรรมาสา สน นะครับ2470นะครับนี่เป็นเหรียญเก่านะ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่36นะครับ ต่อไปรายการที่37นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระซุ้มกรอเนื้อดินนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่37นะครับ ต่อไปรายการที่38นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระขุนแผนเนื้อดินนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่38นะครับ ต่อไปรายการที่39นะครับ อันนี้เป็นพระเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะครับนะนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่39นะครับ ต่อไปรายการที่40นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อท่านคล้ายนะครับนี่เป็นเหรียญหันข้างนะครับนะ นี่ วัดสวนขันนะครับนะ ปี 2500 นะครับนี่ รายการนี้100 บาทนะครับเป็นรายการที่40นะครับ ต่อไปรายการที่41นะครับ นี่อันนี้นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ไข่นะครับรายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ไข่นะครับนี่ รายการนี้100 บาทนะครับเป็นรายการที่41นะครับ ต่อไปรายการที่42นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ไข่พ่อกลั่นนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกลั่นนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่42นะครับ ต่อไปรายการที่43นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระ หลวงปู่สุขนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงปู่สุขนะครับนี่ นะ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่43นะครับ ต่อไปรายการที่ 44 นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับนะ นี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่ 44 นะครับ ต่อไปรายการที่ 45 นะครับนี่ องค์นี้ก็เป็นพระหลวงพ่อเดิมนะครับนะเป็นพระรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่ 45 นะครับ ต่อไปรายการที่ 46 นะครับ อันนี้นะครับเป็นพระเหรียญนะครับนะหลวงพ่อท่านสั่งนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับนี่ รายการนี้100 บาทนะครับรายการที่ 46 นะครับ ต่อไปรายการที่ 47 นะครับนี่ อันนี้นะครับเป็นเหรียญหล่อจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับรายการนี้เป็นเหรียญหล่อจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่ 47 นะครับ ต่อไปรายการที่ 48 นะครับนี่ อันนี้นะครับ อันนี้เป็น พระจอบเล็กนะครับเป็นเหรียญหล่อจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่ 48 นะครับ ต่อไปรายการที่ 49 นะครับ อันนี้เป็นพระเหรียญนะครับหลวงพ่อเดิมนะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพ นะครับรายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่ 49 นะครับ ต่อไปรายการที่ 50 นะครับ นี่อันนี้นะครับเป็นเต่านะครับนะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรายการนี้นะครับ นี่เป็นเต่านะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่ 50 นะครับนี่ นะครับนะวันนี้ก็มาแบ่งปันให้พี่ทุกท่านนะครับได้ชมทั้งหมดนะครับ50 รายการนะรายการองค์ละ100 บาททุกรายการนะครับนะ มีค่าจัดส่ง50 บาทนะครับมีบวกค่าจัดส่งบริการ50 บาทนะครับ นี่ อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะครับของปิยะอมตะพระบ้านนะครับนะสามารถแคปรูปไว้ได้นะพี่นะนี่อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อเลยนะครับนะ นี่นะครับ ยังไงก็ขอฝากรบกวนฝากช่องนี้ไว้อีกหนึ่งช่องนะครับนะขอฝากช่องนี้ไว้อีกหนึ่งช่องด้วยนะครับนะนี่ นะครับวันนี้นะครับก็ ขออนุญาตพี่ๆทุกท่านนะครับนะ ลาเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกัน EP ใหม่นะครับนะ วันนี้ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับ